ครับ ครับ ก็ขอสวัสดีผู้ชมแล้วก็ผู้ฟังทุกๆท่านนะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Fundamental Highlight นะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็วันนี้พบกับผมทันสิทธิ์พิถนอมนะครับกับคุณชัยวัฒน์ อัศยวิชัยหรือพี่เอ็กซ์นะครับนักวิเคราะห์หุ้นกลุ่มโรงกลั่นของเรานะครับโดยที่หัวข้อที่เราจะหยิบยกมาครับโดยที่หัวข้อที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในหุ้นกลุ่มโรงกลั่นนะครับที่หลายๆท่านรู้จักกันดีนะครับก็คือตัวของไทยออยล์นะครับหรือ
สวัสดีครับ
ที โอ พี นะครับโดยล่าสุดนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวของไทยออยล์เนี่ยก็เพิ่งประกาศตัวผลการผลการดำเนินงานไตรมาสสี่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือกำไรออกมาก็เป็นไปตามที่เราและก็ตลาดคาดนะครับที่ประมาณ ห้าพัน ล้านบาทนะครับลดลง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแต่ว่าก็ยังสามารถโตได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับปัจจัยจากปัจจัยบวกด้านส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์น้ำมันและก็น้ำมันดิบที่สูงขึ้นนะครับจากอุปสงค์ที่แข็งแกร่งในช่วงฤดูหนาวนะครับซึ่งเดี๋ยวในวันนี้นะครับเดี๋ยวทางพี่เอ็กซ์นะครับออกจะมาให้ข้อมูลนะครับถึงมุมมองต่อทิศทางผลประกอบการหลังจากนี้นะครับว่าเรามีมุมมองเป็นยังไงนะครับด้วยสถานการณ์ที่ราคาน้ำมันดิบเนี่ยถ้าเกิดเราไปดูนะครับล่าสุดเนี่ยในวันนี้ก็ราคาน้ำมันดิบก็ได้ปรับตัวขึ้นมาใกล้แถวๆระดับหนึ่งร้อยเหรียญต่อบาร์เรลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากสถานการณ์ความไม่สงบในยูเครนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็เดี๋ยวรบกวนพี่เอกเชิญพูดได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณเก่งแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราเรามีสองตัวที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นบ้านปูนะครับตัวหนึ่งแล้วก็ก่อนแล้วก็ไทยออยล์ที่คุณเก่งพูดถึงด้วยนะครับ ทีนี้ผมอยากจะมาเริ่มที่บ้านปูก่อนนะครับ บ้านปูเนี่ยที่ประกาศผลการดำเนินงานเพิ่งออกมาไม่นานมากนะครับ ก็ประกาศเมื่อวานนะครับ วันก่อนนะครับ ก็ประกาศงบไตรมาสสี่ออกมาเนี่ย เห็นว่าถ้ามาดูบรรทัด net profit นะครับ จะเห็นว่า คิว สาม กับ คิว สี่ ไม่ค่อยต่างกันมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามาดูบรรทัด recurring profit นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่ากำไรจากผลการงานจริงๆเนี่ยโตขึ้นเยอะมากนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้
ครับ
ที่สาเหตุหลักๆเนี่ยเอา recurring ก่อนที่มันโตขึ้นเยอะๆเนี่ยหลักๆเลยมาจากราคาถ่านหินนะครับในตลาดโลกเนี่ยที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้ามาดูตอนนี้เนี่ยราคาถ่านหินก็ขึ้นมาแบบ ระดับประมาณสองร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญต่อตันแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็น historical high เลยนะคือ ในอดีตเนี่ยไม่เคยสูงขนาดนี้เลยนะครับ อ่าทีนี้ถ้าเรามาดูนะครับกำไรเนี่ยจากการดำเนินงานเนี่ยก็ถือว่าเขาทำ
อืม
record high เหมือนกันนะคือสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ที่ผมลองไล่ดูสิบปีย้อนหลังนะครับตามที่โมเดลผมมีเนี่ย ปรากฏว่า หมื่นหมื่นล้านเนี่ยต่อ quarter เนี่ยถือว่าหาไม่ได้นะครับ แสดงว่าตรงนี้คือราคาถ่านหินเนี่ยที่สูงขึ้นมันทำให้ผลการดำเนินงานของบ้านปูเนี่ยดีขึ้นจริงๆนะครับอย่างไรก็ตามถ้ามามาดูบรรทัด hedging นะครับ hedging loss เห็นว่าเขา มีการทำงาน hedging เอาไว้นะครับ สำหรับถ่านหินแล้วก็แก๊สด้วยนะครับก็จะทำให้ ทั้ง คิว สาม คิว สี่ เห็นไหมว่า hedging loss เขาเยอะมากนะครับประมาณ เก้าพัน ห้าพันเก้าร้อย ครับกับ หกพันเก้าร้อย นะครับสำหรับไตรมาสที่สี่ ทำให้ bottom line เนี่ยลงมาเหลือแค่ สามพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับทั้ง คิว สาม กับ คิว สี่ อย่างไรก็ตามเรามองว่าหลังจากนี้นะครับ ที่เขา hedge ไว้เนี่ย มีน้อยมากแล้วนะครับตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยเราน่าจะเห็นกำไรจากการดำเนินงานที่ยังสูงขึ้นหรือว่าใกล้เคียงนะครับตอนนี้ราคา ถ่านหินเนี่ยยังถือว่าสูงขึ้นเมื่อเทียบ คิว สี่ ด้วยนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันก็แค่ครึ่งครึ่งไตรมาสอยู่นะครับยังเห็นต้องรออีกครึ่งไตรมาส เอ่อ เราก็เชื่อว่าถ้าราคาถ่านหินเนี่ยยังอยู่ระดับสูงเนี่ยจะเห็น recurring profit นะครับหรือว่ากำไรจากการดำเนินงานเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ระดับสูงเป็นประวัติการณ์อยู่นะครับขณะที่ hedging ไอ้บรรทัด hedging เนี่ยไอ้ตัว loss นะครับมันจะน้อยลงมากๆแล้วดังนั้นมันจะ flow เข้ามาถึง
อืม
bottom line เลย กำไรเนี่ยจะเห็นการปูดเลยเราเชื่อว่าไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยน่าจะเห็นกำไรที่มันโตขึ้นได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม ครับอ่ะส่วนหนึ่งราคาถ่านหินที่มันขึ้นมาเยอะๆเนี่ยครับมันเกิดจากสถานการณ์รัสเซียยูเครนด้วยหรือเปล่าครับ
ทีนี้
ใช่ไหม
ใช่ครับประกอบด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อืม
ราคาถ่านหินที่ขึ้นมาในช่วงในอดีตที่ผ่านมานะครับก็คือ มาจากเมืองจีนด้วยจีนเขาที่ได้ข่าวนะครับว่า ขาดแคลนไฟฟ้านะครับเพราะว่ามีโควิดอะไรพอพอผ่านโควิดมาเนี่ย ไอตัวเหมืองถ่านหินเนี่ยผลิตไม่ทันนะครับ demand เนี่ยฟื้นตัวเร็วมากนะครับถ่านหิน ความต้องการใช้เยอะมากเพราะว่าต้องการใช้ถ่านหินเนี่ยไปผลิตไฟฟ้านะเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นไฟฟ้า demand ไฟฟ้าเยอะขึ้นก็ใช้ถ่านหินเยอะขึ้นนะครับขณะที่ supply เนี่ยเหมืองถ่านหินเนี่ย ผลิตได้ ขึ้นมาเหมือนกันนะแต่ขึ้นมา ในอัตราที่น้อยกว่า demand นะครับ แล้วก็ในส่วนของรัสเซียและยูเครนก็เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ อันนี้ก็มีส่วนนะครับที่ทำให้ ราคาถ่านหินขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามาดูนะ ยุโรปนะครับ ที่ตอนนี้เริ่มที่จะ เหมือนกับประกาศว่าอยากจะอยากจะ sanction หรือว่าคว่ำบาตรรัสเซียนะครับ
อืม
ถ้าคว่ำบาตรก็คือเลิกซื้อนะครับแต่ทีเนี้ย ตัวรัสเซียมีการ export นะครับหรือว่าส่งออกให้ ยุโรปเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะน้ำมันกับแก๊สนะครับน้ำมันเนี่ยจะเห็นว่าดูชาร์ตนะครับ export น้ำมันไปที่ยุโรปนะครับรัสเซีย export น้ำมันไปยุโรปเนี่ยสัดส่วนประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ ยุโรปก็ import แก๊สจากรัสเซียเนี่ยประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ consumption ทั้งหมดด้วยนะครับดังนั้น น้ำมันกับแก๊สเนี่ยรัสเซียเนี่ยผลิตเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับอันดับหนึ่งถึงสามอันดับสามแล้วกัน ของโลกนะครับ งั้นตรงนี้มันก็เลยมีผลนะครับ ทำไงอ่ะยุโรปก็เลยต้องแต่ก่อนเนี่ยเขามีนโยบายที่จะ อี เอ จี นะคือเลิกใช้ถ่านหินนะครับเขาก็เลยอันนี้ชาร์ตจะเห็นว่าการ
อืม
import ถ่านหินนะครับของยุโรปเนี่ยก็จะลดลงนะครับในช่วงที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ เขาทำอะไรไม่ได้ถ้าแก๊สไม่พอเนี่ยเขาก็ไม่มีไฟใช้นะครับก็ต้องมีการ import ของถ่านหินมากขึ้นจะเห็นว่าเทรนด์เนี่ย
อืม
เริ่มกลับมาขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยเดือนมกราคม นะครับก็นำเข้าประมาณห้าล้านกว่าตันนะครับ ก็ถือว่า เป็นเทรนด์ขาขึ้นเลยนะครับดังนั้น demand ถ่านหินเนี่ยเยอะขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับขณะที่ supply เนี่ยขึ้นไม่ทันนะครับ
ครับ
ก็ทำให้ราคาถ่านหินเนี่ยก็พุ่งกระฉูดอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้อยู่ที่สองร้อยสามสิบเจ็ดเหรียญต่อตันนะครับดูล่าสุดซึ่งอันนี้ก็คือห่างจากไอ้ all time high เนี่ย ที่อยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบหกเหรียญต่อตันเนี่ยในช่วงกันยายนปีที่แล้วเนี่ยนิดเดียวเองนะครับ ดังนั้นเราเชื่อว่าถ้าสถานการณ์รัสเซียกับยูเครนไม่ ไม่จบนะยังไงมันก็ต้องถ่านหินก็จะขึ้นต่อเนื่องนะครับ
อืม
นี่ผมอยากจะให้ดูชาร์ตนี้นิดนึงนะครับ เส้นสีส้มนะครับก็คือเป็นราคาหุ้นบ้านปูนะครับเส้นปะนะครับก็คือเป็นราคาถ่านหิน จะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ย ไปด้วยกันเหมือนกันนะ ไปด้วยกันนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยราคาถ่านหินเนี่ยขึ้นพุ่งไป เกิน all time high นะครับไปอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ราคาเส้นสีส้มราคาเส้นบ้านปูนะครับ ยังไม่ขึ้นเลยนะครับเราก็เชื่อว่าตอนนี้เนี่ย บ้านปูเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ under value นะครับ มันก็ยังมีแกลบที่ปิดไปนะครับไม่ข้างบนเออคือบางทีเขาอาจจะมองว่ามันสูงไปยังไงก็ต้องมีการลงมานะครับ แล้วก็บ้านปูก็ถือถูกไปนะครับมันก็จะขึ้นไปบรรจบกันที่ใดที่หนึ่ง นะครับ
อืม
แต่ว่าเราเชื่อว่าตอนนี้ด้วยสถานการณ์ demand ของถ่านหิน ด้วยสถานการณ์ไฟฟ้าที่ค่อนข้างที่จะขาดแคลน มันก็ยังจะเป็นตัวหนุนราคาถ่านหินเนี่ยให้อยู่ระดับสูงนะครับ สำหรับ assumption เราเนี่ยของเราให้ไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญต่อตันเองนะครับ ไม่ได้เยอะเลย ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ นะครับ เหรียญ มันก็โอ้โหมี upside ตั้งร้อยเหรียญเลย อันนี้ผมก็เลยเขียนว่า upside risk สำหรับถ่านหินนะครับ แล้วเราก็มีการทำ sensitivity ไว้นะครับ ถ้าทุกท่านอยากรู้ว่าถ้าถ่านหินขึ้นเนี่ยจะ impact ยังไงนะครับ ก็นี่ครับ ทุกทุกทุกสิบเหรียญของถ่านหินที่ขึ้นเนี่ยก็จะทำให้กำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณพันกว่าล้านนะครับ หรือว่า target price เนี่ยก็จะเพิ่มประมาณบาทกว่านะครับ ต่อต่อทุกสิบเหรียญนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราให้ไว้เนี่ยก็ถือว่า
อืม
พี อี ค่อนข้างต่ำนะ เราให้ไว้ ห้าจุดห้า เท่าเองนะครับ current พี อี ที่ใช้
อืม
assumption หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราเรามองถ่านหินใน long term ยังไง ผมก็เชื่อว่า long term อาจจะลงมาบ้างแหละ มันไม่ใช่ถือว่าอยู่ สองร้อย เหรียญไปยาวๆนะครับ เพราะว่า สองร้อย เหรียญยาวๆเนี่ยมันก็ทำให้ผู้ผลิตไฟเนี่ยก็ใช้ไม่ได้ คือเหมือนกับมีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเยอะอะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับ สองร้อย เหรียญเนี่ยเขาก็ถ้าเทียบกับน้ำมันอะไรพวกนี้มันก็ยังถือว่ายังอยู่ระดับค่อนข้างถูกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าสถานการณ์ไฟฟ้าในอนาคตเนี่ยยังต้องใช้ demand ไฟฟ้าเยอะขึ้นเรื่อยๆถ่านหินก็ต้องเป็นส่วนที่สำคัญระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ่านหินอาจจะต้องติดตามใน long term นิดนึง เพราะว่าเรื่อง อี เอส จี นะครับ เพราะว่าก็คนพยายามจะแบนเพราะว่าถ่านหินเนี่ยค่อนข้างสกปรกนะครับ เมื่อเทียบกับอื่นๆนะครับ เมื่อเทียบกับน้ำมันหรือแก๊สนะครับ การที่ผลิตไฟฟ้าได้เขาก็เลือกใช้ clean energy ก่อนนะครับ หรือว่าที่เป็นแก๊สบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ถ่านหินเนี่ยอาจจะเป็นท้ายๆนะครับ เพราะฉะนั้น อี เอส จี issue ก็ประมาทไม่ได้นะครับ ว่าเราต้องต้องติดตามเหมือนกันนะครับ
อืม
ดังนั้นนะครับ โดยสรุปนะ บ้านปูครับ ผมก็ยังเชื่อว่าราคาถ่านหินก็ยังมี upside risk นะครับ จากประมาณการของเรา แล้วตอนนี้มันเทรดค่อนข้างถูกด้วยนะครับ บ้านปูที่ พี อี ประมาณ ห้าจุดห้า เท่าเองนะครับ แล้วเราก็แนะนำ trading buy นะครับ target price อยู่ที่ สิบหกจุดห้า บาท
อืมครับก็คือ
แล้วก็เราเชื่อว่าผลประกอบการผลประกอบการ คิว หนึ่ง เนี่ยน่าจะ
อ่ะ
record high อีกครับ
อืมครับก็คือต่อให้สมมติว่าในอนาคตถ้าเกิดสถานการณ์รัสเซียยูเครนเกิดมันอาจจะแบบเบาบางลงหรือเริ่มผ่อนคลายลงครับแต่ว่าก็ยังมองว่าตัวของถ่านหินมันก็ยังมี demand ของตัวมันอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อันนี้พี่เอลองทำประมาณการไว้คร่าวๆครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าตัดประเด็นเรื่องเอ่อรัสเซียยูเครนออกไปเนี่ยราคาถ่านหินนิวคาสเซิลเนี่ยมันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่อะครับ
เอ่อ ต้องบอกก่อนว่า เอ่อที่ ราคาถ่านหินเนี่ย ก่อนเกิดรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันก็อยู่ระดับสองร้อยแล้วที่เมื่อกี้บอกว่า
อืม อืมอืม
ปีที่แล้วนะ
อืม
กันยาเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ระดับสองร้อยกว่านะครับ ตอนนี้คือที่
อืม
ทางผู้บริหารของบ้านปูนะครับมองเนี่ย Fundamental จริงๆของมันเนี่ยมันของปีปีนี้สองปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับต่อตัน ตอนนี้อาจจะสูงไปนิดนึงตอนนี้คือประมาณสองร้อยสามสิบใช่ไหมแต่ว่าก็คือ
อืม อา ครับ
มันก็ควรจะอยู่ระดับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นนะครับสำหรับปีนี้
อืมก็ยังถือว่า New High อยู่ดีอา
ของ ใช่ใช่ของเราเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเรา
อืม
conservative มากเลย
อื
ครับ
มๆๆครับ
conservative มากเนี่ยยัง พี อี แค่ ห้าจุดห้า เท่านะครับ
อาครับ
โอเค ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวบ้านปูเนี่ยก็บอกไปแล้วนะครับแต่ว่าคือเราแนะนำ trading นะครับที่เราไม่ให้ buy เพราะว่า อี เอส จี issue ด้วยนะครับเพราะบางทีกองทุนเขาก็ไม่สามารถลงได้นะครับเขาก็จะมีแบบนโยบายมาเลยนะครับว่าห้ามลงบริษัทที่มีสัดส่วนถ่านหินขายถ่านหินเนี่ยเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้ครับเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะครับ เอ่อเนี่ยก็จะทำให้ บางส่วนนักลงทุนบางส่วนอาจจะลงทุนไม่ได้นะครับก็อาจจะทำให้ไม่มี demand ในการซื้อหุ้นเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าผลประกอบการเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าโอเคนะครับ อ่าพอตัวถัดไปนะครับตัวไทยออยล์ อันนี้เราก็แนะนำซื้อเหมือนกันนะครับ target price หกสิบห้าบาท เอ่อไทยออยล์เนี่ยเอ่อ เพิ่งประกาศมานะครับว่าจะมีการ เอ่อ restructuring นะครับหรือว่าปรับโครงสร้างเงินทุนของเขานะครับ คือจุดประสงค์หลักๆเนี่ยเขามีการประกาศก่อนหน้านี้แล้วเขาจะไปซื้อไอ้สัดส่วน ของหุ้น จานดราอาสตรีนะครับ ที่เป็น petrochemical complex ที่เวียดนามนะครับ เอ่อเขาต้องใช้ เงินมาสามหมื่นนะครับในการซื้อซึ่งเขาไม่ค่อยมีเงินนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเอาเงินไปลงทุนในโปรเจกต์ ซี เอฟ พี ของเขานะครับซึ่งเขาตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะครับก็น่าจะ ซี โอ ดี ประมาณปีสองพันยี่สิบสามนะครับต้นปีนะครับ ทีนี้เขาก็เลยทำไงเขาก็เลยต้องมีการปรับโครงสร้างเงินทุนของเขานะครับโดยการนี่เขาก็มีขายหุ้น จี พี เอส ซี ออกมานะครับ โดยที่ปตท.ก็จะซื้อนะครับในสัดส่วนประมาณ สิบจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเนี้ย จะเสร็จดีลเนี่ยจริงๆก็คือประมาณ คิว สอง นะครับของปีนี้ ก็ ขายให้ปตท.เนี่ยได้เงินประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านนะครับ แล้วก็จะบุ๊ก กำไรด้วยนะครับจากการขายเพราะว่าเขาถือ จี พี เอส ซี เนี่ยมานานแล้วแล้วก็ต้นทุนเนี่ยก็มีถือว่าค่อนข้างถูกนะครับก็กำไรตรงเนี้ยประมาณ น่าจะบันทึก เอ่อประมาณครึ่งหนึ่งของ หมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับและครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือ ก็จะมีกำไรจากการรายการพิเศษเหมือนกันนะครับโดยการเอ่อเวลาเขาถือเขาถืออยู่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเขาขายไป สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ทำให้เขาเหลือถือ จี พี เอส ซี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะมีการ reclassify เหมือนกับตอน G จี ซี ขาย จี พี เอส ซี เหมือนกันนะครับก็จะมีกำไรจากการ ปรับ mark to market นะครับของทางบัญชีนะครับของ จี พี เอส ซี จากที่เป็น equity มันก็จะกลายมาเป็น cost แทนนะครับ ดังนั้นจะมีโดยสรุปเลยนะครับก็ขาย จี พี เอส ซี เนี่ย ก็จะได้เงินมา สองหมื่นสองพัน ล้าน แล้วก็จะได้กำไรพิเศษอีกประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับ ก็บันทึกในบันทึกในประมาณ Q คิว สอง นะครับ แล้วก็ส่วนที่สองนะครับอันอันแรกคือปรับโครงสร้างโดยการขาย จี พี ซี อันที่สองคือเพิ่มทุนนะครับ เพิ่มทุนเนี่ยก็ เขาประกาศมาแล้วว่าเขาจะเพิ่ม ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านหุ้นนะครับแต่ว่านี่คือเป็นแม็กซิมัมนะอาจจะไม่ถึงตรงนี้ก็ได้นะครับ เขาก็จะมีสองส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยก็คือขายให้กับผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองร้อยเก้าสิบสาม สองร้อยสามสิบเก้า ล้านหุ้นนะครับและ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ขายให้กับประชาชนทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็เขาก็จะมี Green Shoe นะครับ Green Shoe ก็เอามาเสริมเอ่อเวลาที่ ราคาเอ่อพอพอพอเพิ่มทุนไปแล้วเนี่ยราคาหุ้นผันผวนเขาก็จะสามารถใช้ Green Shoe ในการ ทำให้ stabilize นะครับได้มากขึ้นด้วยทีนี้ ตัวที่เราคิดเนี่ยตอนนี้คือเขาบอกจำนวนหุ้นใช่ไหมครับแต่เขายังไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่ ซึ่งเรา assume ไปเลยนะครับว่าเขาจะต้องการเงินอีกหมื่นล้าน นะหมื่นล้านแล้วก็เราก็หารจำนวนหุ้นไปดังนั้น เอ่อเราลองคำนวณแล้วเนี่ย price dilution นะครับหรือว่าถ้ามีการเสนอขายเรียบร้อยแล้วก็มีการ X นะครับ เอ็กซ์ อาร์ ออกมาเนี่ย price dilution เนี่ย แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับไม่ไม่ถึงสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับดังนั้น
ครับ
impact น้อยมากนะครับในการเพิ่มทุนครั้งนี้นะครับ จะเสร็จดีลเนี่ยก็น่าจะประมาณปลายปีนะครับของปี สองพันยี่สิบสอง เขาก็จะได้เงินมาอีกหมื่นล้านนะครับก็รวมเมื่อกี้ที่ขาย
อืม
จี พี ซี สองหมื่น กว่าล้านก็คือได้พอดีละได้ครบนะครับ
อืม
ดังนั้นเราเชื่อว่าประเด็นเรื่องเพิ่มทุนหรือว่าการจัดโครงสร้างอะไรพวกนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ตัวที่เราอยากแนะนำเลยคือ
ครับ
operation ของมันนะครับ ค่าการกลั่นนะครับจะเห็นว่าค่าการกลั่นตอนนี้เนี่ยขึ้นมาสูงสุดในรอบสี่ปีแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ
อืม
หกเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรล ซึ่งปกติแล้วเนี่ย
อืม
ถ้ามาดูราคาหุ้นนะครับของไทยออยล์คือสีส้มนะครับเทียบกับ สิงคโปร์ จี อาร์ เอ็ม นะครับที่เป็นสีขาวเห็นไปด้วยกันเลยนะครับ ค่าการกลั่นสูง ราคาหุ้นก็ต้องสูงด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็คือสะท้อนผลประกอบการที่ดีนะครับ ตอนนี้ จี อาร์ เอ็ม สูงนะครับ แต่ว่าราคาหุ้นไม่ไปครับ ราคาหุ้นก็ยังต่ำๆนั้นเราก็เชื่อว่า
เออ คล้ายๆกับบ้าน
เออเหมือนกับบ้านปูเลยนะครับ คือคล้ายๆ under value อยู่นะครับของตัวไทยออยล์
อืม
นั้นเราก็ยังมองนะครับทีนี้เรามองว่า จี อาร์ เอ็ม จะเป็นยังไง จะอยู่สูงหรือว่าจะลงมานะครับ เราก็ต้องมาดูว่าพื้นฐานเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรายังมองค่าการกลั่นค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าอันแรกเลยคือเขาจะมี maintenance shutdown ในโลกนะครับ จะมีการปิดซ่อมบำรุงเนี่ย peak peak นะครับในช่วงประมาณเดือนเมษายนเนี่ยค่อยๆปิดไปเรื่อยๆนะครับ เมษายนเนี่ยจะปิด peak เลยนะครับ ประมาณ
อืม
สองถึงสาม ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ ดังนั้นจะมี supply ในระบบเนี่ยหายไปเลยนะครับ ขณะที่ demand เนี่ยตอนนี้จะเห็นว่าทุกท่านก็เห็นนะรถติดมากเลยนะครับ demand การใช้เนี่ยยังเยอะขึ้นต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะแก๊สโซลีนน้ำมันเบนซินบ้านเราครับ น้ำมันดีเซลเนี่ย ก็ใช้เยอะนะครับสำหรับอุตสาหกรรมด้วย พวกภาคอุตสาหกรรมเขาก็ต้องใช้น้ำมันดีเซลรถบรรทุกอะไรพวกนี้นะครับในการที่จะขนส่งอะไรต่างๆดังนั้น demand เนี่ยกลับมาเร็วมาก supply เนี่ยค่อนข้างตึงนะครับ เราจะเห็นว่า เอ่อ เอ่ออันนี้คือ short term นะ ถ้าไปลองดู long term นะครับ ก็จะเห็นว่าเอ่อ supply ใหม่ อันนี้คือเส้นที่เป็นแรงเงาสีฟ้าเนี่ยคือ demand demand นะครับ จะเห็นว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเจอโควิดไป นะครับ demand growth ก็เลยติดลบมานี่เลยนะครับ สอง ล้านกว่าบาร์เรลต่อวัน แล้วก็พอมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วขึ้นมาประมาณ สองจุดห้า เลยนะครับ แล้วตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอาจจะ soft มาหน่อยเพราะว่าปีที่แล้วฐานต่ำแต่ก็ยังถือว่าอยู่ระดับสูงนะครับ ส่วนแท่งๆเนี่ยคือจะเป็นตัว
อืม
supply ใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็จะมา หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวันนั้นจะเห็นว่า demand ยังมากกว่า supply อยู่ นะครับ ก็แสดงว่า มี potential ที่ราคาค่าการกลั่นจะยังค่อนข้างสูงอยู่นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง วันว่า สองพันยี่สิบสาม ก็เช่นกันนะครับ ก็ยังเห็น demand มากกว่า supply อยู่นะครับ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เลย อันนี้เป็นภาพนะครับว่าโปรเจกต์ต่างๆที่กำลังจะขึ้นนะครับ ก็มีการ delay หมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือแบบหนึ่งก็คือค่าขนส่งก็แพงด้วยนะครับสองก็คือโควิดก็ยังไม่จบนะครับมันก็ต้องมีการ safety อะไรต่างๆนะครับ ก็จะเห็นว่าก็มีการ delay กันไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นว่าให้เราดูสรุปตรงนี้เลยนะครับ demand มากกว่า supply ก็จะดีต่อ
อืม
ค่าการกลั่นนั่นเอง นั้นมันก็มาประจบกับภาพนี้ว่า มันจะยืนอยู่ได้หรือเปล่านะครับ หรือว่ามันเป็นแค่ชั่วคราว
ครับ
ค่าการกลั่นมันควรจะยืนอยู่ได้นะ
อืม
ดังนั้นราคาเนี่ย
อืม
ก็ควรจะไปปิด gap นะครับ นะ สุดท้ายก็คือเนี่ยครับ เราก็ยังแนะนำซื้ออยู่นะครับสำหรับไทยออยล์ target price หกสิบห้า บาทนะครับ แค่นี้สำหรับวันนี้เรา เรามีแค่นี้คุณเก่งมีอะไรเสริมไหมครับ
อ๋อ โอเคครับก็ขอบคุณพี่เอกมากนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าสัญญาณมันจะ delay เวลาผมอ่าตอบถามคำถามพี่เอกมันเลยอาจจะเกิดการอ่า overlap กันนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับก็คือหุ้นสองตัวในวันนี้นะครับที่พี่เอกเพิ่งให้ข้อมูลไปนะครับก็คือในส่วนของตัวบ้านปูแล้วก็ไทยออยล์นะครับโดยที่บ้านปูเนี่ยเราก็มองว่าผลการดำเนินงานหลังจากนี้นะครับก็น่าจะได้รับประโยชน์นะครับจากราคาถ่านหินที่อยู่ในระดับสูงนะครับในขณะที่ราคาหุ้นในปัจจุบันเนี่ยเรามองว่ายังไม่ตอบรับ นะครับกับผลผลประกอบการที่น่าจะเติบโตสูงขึ้นในอนาคตนะครับโดยที่เราก็ได้ให้ราคาหุ้นเป้าหมายเชิงพื้นฐานอยู่ที่ สิบหกจุดห้าศูนย์ บาทนะครับโดยอิงสมมติฐานจากราคาถ่านหินที่บริเวณหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญต่อตันนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า ยังค่อนข้าง conservative นะครับกับ ราคาในตลาดรวมถึงราคาที่ทางบ้านปูได้คาดไว้ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญต่อตันก็คือแนะนำซื้อในส่วนของตัวบ้านปูนะครับกับตัวที่สองนะครับก็คือตัวของไทยออยล์นะครับก็คือ ตัวนี้ก็แนะนำซื้อเหมือนกันนะครับโดยที่ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่หกสิบห้าบาทนะครับโดยที่เรามองว่า ผลประกอบการนะครับจะยังมีแนวโน้มที่เติบโตในเชิงบวกนะครับโดยเฉพาะในช่วงไตรมาสแรกนะครับจาก ค่าการกลั่นนะครับที่น่าจะ อยู่ในระดับสูงต่อเนื่องนะครับจาก ความต้องการปิโตรเลียมนะครับที่สูงขึ้นรวมถึง supply นะครับในระบบที่ทางพี่เอกได้เพิ่งให้ข้อมูลไปนะครับที่น่าจะมีการปิดซ่อมบำรุงเยอะนะครับซึ่งก็น่าจะไปช่วยหนุนให้ตัวของราคาเนี่ยมีการ ปรับตัวสูงขึ้นได้อีกนะครับ ในขณะที่ price dilution ของการเพิ่มทุนก็มองว่าผลกระทบไม่เยอะนะครับอยู่ที่แค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ครับสำหรับ Fundamental Highlight ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอกมากนะครับที่มาให้ข้อมูลกับทางนักลงทุนในวันนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราก็สองวันก็จะขอลากันไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับในวันพฤหัสหน้านะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมกับพี่เอกก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ